สวัสดีครับ X-Max นะครับรถบ้านมือเดียว เห็นชอบรถบ้านกัน ผมเลยถ่ายในบ้านนะครับวันนี้ X-Max ปี19สีน้ำเงินนะครับ สภาพกิฟของแต่งเต็มลำ นี่คือรถบ้านนะครับอ้าวของแต่งกันก่อนครับไฟสปอตไลท์นะครับแต่งสไตล์ touring สปอตไลท์คู่นึง ปั๊ม Nissin นะครับ อันนี้มีรอยนิดนึงนะครับตอนใส่ไฟนะครับอันนี้เอาออกไปแล้วจ้ะ เบรก Brembo นะครับ Ducati กระจก Koso แท้นะครับ ชิวหน้า Givi คันนี้แต่งสไตล์ touring นะครับเบาะ Comfort นะครับใบนี้ 15,000 มีแน่นอนนะครับ ท่อนี่ผ่ามานะครับ เสียงเดี๋ยวค่อยฟังกัน กันรอยท่อนะครับ GTR นะครับ โชว์ไวเกตนะครับ ตัวท็อปนะครับ G กบ G ท็อปนะครับตัวนี้ตัวท็อป มีปรับ rebound ปรับหมดนะครับล้อทองนะครับทำสีล้อทอง ทะเบียน162ครับ กล่องซาร์58นะครับ X ทำไมต้องเป็น X นะครับ ดูกันเพราะว่าตัวนี้ ยก ไซส์ได้นะครับ ขยับไซส์ เป็นไซส์ใหญ่ได้ครับผมมือเดียว ก็จะทำให้เห็นไม่ถนัดนะครับยกเป็นไซส์ใหญ่ได้นะครับไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กครับ โอเค นี่ครับ Comfort แท้นะครับ ยางหลังใหม่ๆนะครับ แป๊บ สไตล์ touring ก็ต้องมีที่จับโทรศัพท์นะครับ ไปเรื่อยๆ เก็บทุกจุดนะครับ ใครได้ไปนี้ไม่ต้องทำอะไรละ ไมค์คันนี้ 24,000 นะครับปี19สตาร์ทดูสิครับสตาร์ทได้ไหม โอเค ฟังเสียงเครื่องครับอันนี้เพิ่งสตาร์ทเราจะขึ้นสูงนิดนึง ไล่ก่อนครับไล่ความร้อน ฟังเสียงกัน เครื่องไม่เคยแก่นะครับ โอเค รถบ้านเลยนะครับวันนี้ถ่ายในบ้านนะครับ รถบ้านนะครับ บ้านจริงๆนะครับ โอเค เห็นชอบ รถบ้าน จัดให้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Chatautosalon ด้วยครับ สวัสดีครับ